夢のハフハフヘハラミホロワラヒリフフホハワンピース。
โอเคฮะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้เรากลับมาอยู่กันใน map Go Fish กันนะทุกคน เนื่องจากวันนี้ผมกะว่าผมจะไม่ลงคลิปแล้วนะทุกคน เพราะด้วยว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของแฟนผมนะ ผมก็เลยกะว่าจะให้เวลากับแฟนของผมบ้างนะทุกคน แต่ว่ามันได้มีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มาว่าพี่ หา El Gran Maja หน่อยมันหาโคตรยากเลยพี่ อ้าวและน้องมาท้าพี่อย่างนี้ จัดไปฮะ ซึ่งก็คือตัวนี้ทุกคน El Gran Maja ก็คือตัวนี้1ใน 3 ล้านแต่ว่า ไม่รู้ว่าโดนลิขสิทธิ์หรืออะไรนะ ถึงได้เปลี่ยนชื่อนะทุกคนผมก็ไปหาข้อมูลมาแล้ว อยู่ในเกาะ Ancient Ocean นะทุกคน ถ้าพูดชื่อเกาะผิดขออภัย โอเคทุกคนแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งเรื่อง ตอนนี้ผมได้แจก Discord ที่เพจ Facebook ของผมแล้วนะทุกคน ใครที่อยากเข้ามาพูดคุยกับผมใน Discord ก็เข้าไปที่เพจ Facebook ของผมนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ หรือว่ามันอยู่ในใต้คำอธิบายคลิปนะทุกคน ก็กดเข้าไปถ้าใครกดลิงก์ไม่ได้ก็พิมพ์ชื่อเพจไปนะทุกคน ผมจะทิ้งไว้ให้ ผมจะทิ้งไว้1อาทิตย์นะทุกคนดิสแล้วก็เข้ามาทำตามกฎกันด้วยนะทุกคน โอเค ประชาสัมพันธ์เสร็จแล้ว ถ้าหากเราพร้อมแล้ว เราไปดูคลิปกันเลยครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์ให้ผมคนละ1ไลค์ด้วยนะ กดติดตามด้วยก็ดี ไป โอเคทุกคนมา วันนี้เราจะมาล่า El Gran Maja กันนะทุกคน ผมขออนุญาตเรียกชื่อเก่านะทุกคน เพราะว่ามันเป็นชื่อที่ติดปากไปแล้วนะ <laughs> โอ้ก็คือซึ่งตัวนี้นะทุกคน1ใน3ล้านฮะ
ยัดแค่
ก็ผมก็ยังไม่ได้อยู่พอดีเลยทุกคน ไหนเอ่ย นี่ฮะ อยู่ในเกาะ Ancient Ocean ทุกคน มาฮะ ต้อนรับสู่ สมุดของเราฮะ ตกเลยทุกคน ขออนุญาตใส่เหยื่อสักแป๊บหนึ่ง เปิด auto ด้วย จะได้เลยหรือเปล่า จะได้เลยไหม ยังไม่ใช่ฮะทุกคน เหยื่อมี8อันไม่รู้จะพอไหมเนี่ย <laughs> น้ำยาอะไรใส่มาครบเลยนะทุกคน ไปฮะ เฮ้ยแต่รู้สึกว่าเดี๋ยวเหมือนตอนนี้มันจะเขาเรียกว่าอะไรนะ เช็คนานไปหน่อย ปกติมันแบบว่ากดติ๊กติ๊กแป๊บเดียวได้นะทุกคน โอ้ยเหยื่อจะพอไหมเนี่ย เหยื่อบวกโชค150เลยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมกอให้ทุกคน <laughs> เฮ้ย ใช่ปะเนี่ยทุกคน ใช่หรือเปล่า โอ้โห แม่งเอ้ย ไม่ใช่วะทุกคน ไปกันต่อ <laughs> นึกว่าได้แล้ว 1 ใน 3 ล้าน ใครว่าง่ายก็ยากอยู่นะ โอเคฮะ คุณผู้ชม ตอนนี้เหยื่อผมได้หมดไปแล้วนะทุกคน ซึ่งผมขออนุญาตไปซื้อเหยื่อเพิ่มก่อนนะ ถึงคราวที่เราต้องลงทุนกันแล้วทุกคน ปกติทุกคลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่เคยลงทุนเลยนะ หรือว่าเคยลงวะ ไม่แน่ใจนะทุกคน มา เอาเหยื่ออันละ500,000เลยทุกคน โอ้โห เอาอันละ500,000ดีไหม ไม่ไหวว่ะทุกคน อันละเท่าไหร่ดีอะ เอาอันนี้ดีกว่าทุกคนไหมเนี่ยอันละ40,000เนี่ยอะ มันจะได้หลายรอบหน่อย เราน่าจะต้องใช้จำนวนรอบเข้าสู้นะทุกคน ไม่ใช่เข้าซื้อ มา เรามีเท่าไหร่เนี่ย โอเค 75 อันน่าจะพอนะทุกคน มา เราไปตกกันต่อเลย ผมว่าน่าจะพอ ถ้าไม่พอก็คงต้องว่ากันอีกที ไปฮะทุกคน เดี๋ยวผมกอให้เหมือนเดิม ลุยเฮ้ย คุณผู้ชม ใช่หรือเปล่าทุกคน ใช่ไหม เรียบร้อยฮะ เอาล่ะ น้องเอ๋ย พี่ได้มาแล้วนะ พี่แบบ มา มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถพี่นะน้อง นะฮะ เจ้าเอลแกนมาจา2หัว เอ้ย <laughs> 3หัวนะทุกคน ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย ฮะ ใช่ไหม เหมือนโมเดลจะเปลี่ยนไปนะ นี่นะ ใช่ตัวนี้ไหม ฮะน้อง นะ ถ้าใช่บอกพี่ด้วยนะ แต่ถ้าพี่ตกผิดตัวก็ขออภัย โอเคทุกคน ในที่สุดเราก็ได้มันมาเรียบร้อยแล้วฮะ แล้วผมก็เก็บของเกาะ Ancient Ocean ครบแล้วด้วยนะทุกคน นี่ฮะ แต่ว่าก็ยังมีปลาหลายตัวที่ ผมยังไม่สามารถเก็บได้นะทุกคน ตอนนี้สูงสุดของผมก็จะเป็น 1 ใน 8,500,000 นะทุกคน ก็คือเกาะสุดท้ายกับ พวก 10 ล้านอะไรพวกนี้นะทุกคน หลายเกาะอยู่ที่ผมยังเก็บไม่ครบนะทุกคน ไว้ ว่างๆเราก็มาอัดคลิปกัน โอ้ยเสียงหาย <laughs> ขออภัยช่วงนี้ไม่ค่อยสบายครับทุกคน อากาศหนาวอย่าลืมห่มผ้าก่อนนอนกันด้วย โอเคทุกคนมาเข้าประเด็นสำคัญ <coughs> วันนี้ map Fish มีอัปเดตใหญ่นะทุกคน อย่าลืมเตรียมตัวกันให้พร้อมนะ แล้วก็ Discord แจกที่หน้าเพจ Facebook ผมจะแจก 7 วันนะทุกคน แล้วก็จะทำการลบ ใครช้าหมดอดนะครับผม อย่าลืมเข้ามากันเยอะๆนะทุกคน แต่ก็ทำตามกฎกันด้วยแอดมินเถื่อนนะผมบอกไว้ก่อน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปกับเจ้าเอลแกนมาจา3หัวนะทุกคน บอกน้องเขาด้วยว่าพี่ทำภารกิจเสร็จแล้วครับน้อง <laughs> โอเค เจอกันคลิปหน้าแมปฟิตครับทุกคน สวัสดีครับผม
And his name is